ป้ายแดง สีดำสีเทาวันนี้มาแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราพามาให้ชมกันครับ Alphard คันนี้นะครับผมป้ายแดงนะครับ มาติดบันไดให้คุณแม่ครับผม ตัวนี้เลยนะครับปั๊บนี่แข็งแรงทนทานเยี่ยมเลยนะครับผมคันที่2นะครับลูกค้าเป็นพรมเดิมจากโรงงานจากโตโยต้าไทยแลนด์แต่พรมเนี่ยมันสู้ของญี่ปุ่นไม่ได้อันนี้คือพรมจากนอกลูกค้าอยากได้พรมแต่ไม่อยากได้พรมที่เป็นพรมแถมจากโชว์รูมนะครับของโตโยต้าแท้นะครับผมนี่โตโยต้าเลยนะจะเพิ่มในเรื่องของการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้นตัวนี้เวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าใบบัว หรูหราพรีเมียมสวยงามแล้วก็มีติดในเรื่องของยางกันเสียงครับผมที่แบบตรงรุ่นเลยนะยางนะครับ หรือขอบแก๊ปต่างๆนะครับตรงรุ่นเลยนะพวกแก๊ปตรงเนี้ยช่องประตูนะครับอีกคำหนึ่งนะครับนี่เลยลำโพงที่เท่แบบนี้เป็นไงเครื่องเสียงหลายแบบหลายสไตล์ ambient light ครับเห็นแบบนี้เรียบๆนะเป็นไฟ LED เรืองแสง ambient light ครับรอบคันจะติดมากติดน้อยนะครับหรือจะยังไม่ติดก็โทรปรึกษาได้ครับเรื่องรถAlphard Vellfireครับเพราะเราเข้าใจคุณเข้าใจรถ Godtowa เย่